สำหรับวันนี้นะคะ ลูกไม้ก็มีแคมเปญพิเศษดีๆ มาฝากค่ะกับ Benz NK Mega Sale The Final Call โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รถใหม่รุ่นใหม่ไมล์น้อยราคาใหม่กว่า 200 คัน พร้อมส่วนลดจัดหนักสูงสุด 500,000 บาท หมดแล้วหมดเลยนะคะ วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นค่ะ อย่าปล่อยให้รถสวยๆ หลุดมือไปนะคะ สนใจเข้าไปรับชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ www.benznk.com มีรถเบนซ์สวยๆ ให้เลือกกว่า 200 คันห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกไม้ก็มาพร้อมกับรถสุดฮิตรุ่นยอดนิยม และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีสุดๆที่ Benz NK ของเรานะคะ กับ CLA 250 ค่ะวันนี้นะคะ จัดมาให้ถึง 2 คันเลยนะคะ เพียงงบประมาณล้านต้นๆเนี่ยคุณก็สามารถซื้อความปลอดภัยให้ตัวเองและคนที่คุณรักนะคะ โดยการขับ Mercedes-Benz ได้แล้วค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทั้ง2คันนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันแรกของเรานะคะกับ CLA 250 AMG คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสี Polar Silver นะคะ ซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินสุดหรูสุดๆนะคะ ด้านในนะคะ มาพร้อมกับเบาะสีดำนะคะ ในส่วนรอบคันของรถค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะคะสำหรับ Mercedes CLA ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตติดชาร์ตของ Benz NK เราเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยขนาดไซส์รถที่มีขนาดกำลังพอดี และด้วยรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตซีดานแบบผสมผสานอารมณ์สปอร์ตและความสะดวกสบายแบบรถซีดาน 4 ประตูได้อย่างลงตัว แถมพอมาเป็นรถ used แล้วต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ กับราคาเริ่มต้นเพียงล้านนิดๆซื้อง่ายขายคล่อง ขายต่อราคาไม่ตกอีกด้วยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ เป็นดีไซน์ที่เป็นออกแนวสปอร์ตนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ Bi-Xenon ค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะคันนี้เนี่ยถูกเสริมหล่อมาแล้วค่ะ ให้เป็นแบบ Diamond Grille นะคะ เป็นสี High Gloss Black ค่ะ สีดำสลับกับสีโครเมียมนะคะ และตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวกระจกนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยดูหล่อแล้วก็ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ และคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ และกล้องถอยหลังอีกด้วยค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG ลาย Double Spoke ขนาด 18 นิ้วด้วยค่ะ ต้องบอกว่าลายนี้นะคะ พอตัดกับตัวรถแล้วนะคะ ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ด้วยความเป็นดีไซน์สปอร์ตของรุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกระจกที่เป็นแบบ frameless นะคะทำให้ดูสปอร์ตไปอีกนะคะ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายของรถรุ่นนี้นะคะ จะมีสไตล์ slope นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะสปอร์ตคูเป้นะคะทำให้รถรุ่นนี้นะคะ จะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยค่ะ เวลาขับขี่ยามค่ำคืนบนท้องถนนนะคะ จุดเด่นเลยของเขาก็คือดีไซน์ไฟท้ายค่ะ ที่มีลักษณะคล้ายกับปีกผีเสื้อนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นนะคะของรถรุ่น CLA 250 นะคะ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่เบาะนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะที่เป็นดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตรงกลางเนี่ยคล้ายๆกับหนังกลับนะคะ เรียกว่า Dynamica Microfiber Back นะคะ ซึ่งข้อดีนะคะของเบาะตัวนี้เนี่ยช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยเวลาที่เราเนี่ยขับรถเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็ยังตัดด้วยด้ายสีแดงอีกด้วยค่ะ สังเกตอีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้นะคะ ถูกเสริมหล่อมาค่ะ ด้วยสัญลักษณ์ที่เขียนว่า AMG นะคะ เพิ่มความสปอร์ตของรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และรถคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ พร้อมปุ่ม multifunction แล้วก็ Paddle Shift อีกด้วยนะคะ ยังสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะคะ มีกล้องถอยหลังแล้วก็หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะ พื้นที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็ยังนั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะสำหรับโหมดการขับขี่ของคันนี้นะคะ สามารถปรับไปถึง 3 โหมดเลยนะคะสำหรับรถ CLA 250 AMG คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2014 ค่ะ แต่ว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยสุดๆนะคะ เพียง 53,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,390,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ Benz NK The Final Call นะคะ จัดมาให้ราคาพิเศษสุดๆ เพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยราคาประหยัดแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นเลยค่ะ มาต่อกันที่คันที่ 2 เลยค่ะกับ CLA 250 AMG รุ่น Facelift นะคะสำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black สุดหรูเลยค่ะภายในนะคะ ก็เป็นเบาะสีดำนะคะ ที่เดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ รอบคันมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling นะคะ ในส่วนของรุ่น Facelift นะคะ มีการปรับเปลี่ยนมาหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ ลาย Double Spoke ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ต่างจากรุ่นก่อน Facelift นะคะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยพัฒนามาแล้วนะคะ เป็นไฟแบบ LED High Performance นะคะ ซึ่งไฟตัวนี้นะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ และดีไซน์เนี่ยยังดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Diamond Grille นะคะ และตราสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ที่เป็นแบบดาวทึบนะคะ โดยปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยถูกเสริมหล่อมาแล้วนะคะ ตัดกับตัวรถเนี่ยก็ดูหรูเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับกระจกที่เป็นดีไซน์แบบ frameless นะคะ เพิ่มความสปอร์ตของรถได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ในส่วนของดีไซน์ไฟท้ายนะคะ ก็มีการปรับแต่งนะคะ ให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ กว่ารุ่นก่อน Facelift นะคะ และก็ยังมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่อีกด้วยค่ะ รถทั้งสองคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์รุ่นเดียวกันนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 211 แรงม้านะคะ top speed เนี่ยสามารถทำได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ที่ 13-14 โลลิตรค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะใช้ง่ายนะคะ ไม่จุกจิกเลยที่สำคัญประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคาพิเศษสุดๆ อีกด้วยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบรถ2คันนี้นะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ รีบสแกนเลยนะคะ สำหรับดีไซน์ภายในนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะ ยังเป็นดีไซน์แบบเดิมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ คือส่วนของหน้าจอหลักนะคะ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay แล้วนะคะ ใครเนี่ยที่ชอบดู Google Map นะคะ ผ่านมือถือเนี่ยทีนี้สะดวกสบายเลยเพียงเชื่อมต่อนะคะ กับรถเนี่ยสามารถดู Google Map นะคะ ผ่านหน้าจอหลักนี้ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ คันนี้เนี่ยยังมี Ambient Light เพิ่มขึ้นมาอีก 12 สีอีกด้วยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่านั่งสะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ จะใช้งานคนเดียวนะคะ หรือว่าจะไปเที่ยวกันแบบเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยมีที่อำนวยความสะดวกสบายมาให้อีกด้วยนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้อีกถึง 2 คนนะคะ ต้องบอกว่าเบาะนะคะของรถคันนี้เนี่ยใหม่เนี้ยบสุดๆเหมือนใหม่ค่ะ เพราะรถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 ค่ะ กับเลขไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,790,000 บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ Benz NK Mega Sale ค่ะพิเศษสุดๆนะคะ ลดเหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ หายากสุดๆเลย ให้รีบตัดสินใจแล้วให้รีบมาที่ Benz NK ได้แล้วค่ะ สวยเนี้ยบเหมือนกันทั้ง 2 คันเลยนะคะ กับ CLA250 AMG รุ่น Facelift และรุ่นก่อน Facelift นะคะ มีให้เลือกกันทั้ง 2 สี 2 สไตล์เลยค่ะ ถ้าใครรักคันไหนชอบคันไหนนะคะ ให้รีบเข้ามาเลือกที่ Benz NK เลยค่ะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะคะสำหรับวันนี้ลุงไม้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ